อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานเช้านี้ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับภาคอีสานของเฮามื้อนี้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ เน้นหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนล่าสุดจ้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ คำตากา วานรนิวาส อากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร นาทม บ้านแพง ศรีสงคราม ท่าอุเทน โพนสวรรค์ เมือง ปลาปาก วังยาง นาแก เรณูนคร ธาตุพนม จังหวัดนครพนม ดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร อัปเดตให้อีกหนึ่งเรดาร์สำหรับเรดาร์ที่สอง ตรวจพ้อกลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่อำเภอคำตากาจังหวัดสกลนคร อำเภอศรีสงคราม ท่าอุเทน เรณูนคร วังยาง นาแก ธาตุพนม โพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอนาทม ปลาปาก จังหวัดนครพนม อำเภอศรีวิไล เซกา จังหวัดบึงกาฬ และกะสปปลาวจ้า ตกหรือบ่ตกจังใดคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้เนาะ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ